อ้าวศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันศุกร์ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบหก สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้าปีมะโรง พระ วันนี้ห้าสิบสี่ เพราะท่านรัตนะกับ พระ วัดวัดวัดท่านมาฉันร่วมวันนี้ แต่ลงมาฉันสี่สิบสองงดฉันสิบสองพระในวัด วันพรุ่งนี้ หลวงพ่อคงจะได้ออกไป ฉัน รับนิมนต์บิณฑบาตฉันเช้าที่ โรงเรียนเริ่มอุดม โรง จัง อำเภอบ้านผือนะลูกหลานนะโรงเรียนประจำอำเภอเขา นิมนต์มานานแล้วล่ะ หลวงพ่อคงจะได้ออกไปบิณฑบาตฉันเช้ากับ ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมโรงเรียนบ้านผือ แต่แต่ก่อนก็เป็นโรงเรียนบ้านผือนะแต่นี้เขาตั้งเป็น ชื่อว่าโรงเรียน อะไร เป็นชื่อใหม่ขึ้นมา เตรียมอุดม เตรียมอุดมก็เป็นสาขาเตรียมอุดมกรุงเทพนะเตรียมอุดมบ้านผือ หลวงพ่อก็ได้สมัยก่อนก็ได้ช่วยอะไร อีลุงตุงนางกันอยู่โรงเรียนบ้านผือ แถบแถบโรงเรียนต่างๆแต่วันพรุ่งนี้หลวงพ่อจะไปออกไปบิณฑบาตฉันเช้า พอบิณฑบาตฉันเช้าเสร็จแล้วคงจะไปพักที่ถ้ำกองเพล วันศุกร์นะวันศุกร์ไปบิณฑบาตฉัน เช้าที่เสร็จแล้วก็ไปถ้ำกองเพลทักท่องเพลวัน อาทิตย์ วันอาทิตย์บิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพลนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมอุดร หนองบัวลำพูเลยนากงนากลาง <laughs> ศรีบุญหลงบุญเรือง อุดรหนองคาย หลวงพ่อจะไปไปบิณฑบาต ฉันเช้า ที่ถ้ำกองเพลวันอาทิตย์ ที่สิบแปด แล้วก็วันสิบที่สิบเก้าเป็นวันพระใหญ่นะลูกหลานเท่าไหร่หลวงพ่อก็บิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพลอีกวันที่สิบเก้าวันพระ แล้วก็คงจะลงอุโบสถที่ถ้ำกองเพล พอลงอุโบสถ แล้วบิณฑบาตฉันเช้าเสร็จแล้วก็หลวงพ่อก็คงจะ เดินทางออกจากถ้ำกองเพลประมาณสักเที่ยงเที่ยง ไปวัดของหลวงพ่อสามดง อำเภอปะทายจังหวัดหนองนครราชสีมา แล้วก็คงจะไป พักที่นั่นตอนเย็นเพราะนั้นพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมแถวโคแถวโคราชอำเภอพลบ้าน อำเภอพลอำเภอพิ พิมายปะทาย <laughs> แถวโคราชขอเชิญนะลูกหลานนะงานหลวงพ่อสามดง วันที่สิบเก้าสวดมนต์เย็น และก็วันที่ยี่สิบบิณฑบาตฉันเช้า หลวงพ่อก็คงจะบิณฑบาตฉันเช้าที่วัดของ หลวงพ่อสามดงแล้วก็ตอนเย็นก็คงจะมีการไหว้พระสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์คงจะเป็นวันเกิดของท่าน และก็มีการ ยกฉัตรพระประธานอยู่ในศาลาด้วยฟังฟังดูแล้วมีกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็ วันที่ยี่สิบ บิณฑบาตฉันเช้าเสร็จอะไรเรียบร้อยหลวงพ่อคงจะกลับวัด บิณเสร็จแล้วกลับวัดเลยนะลูกหลานนะกลับมาวัด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะ ขยับขยื่นอีกแล้วนะท่านนี่ ยี่สิบสาม ลงกรุงเทพ แล้วก็ยี่สิบสี่ บิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรม เป็น งานของคุณโยมเจ้าของที่ถวายสวนแสงธรรม คุณโยมอุไรวัน แล้วก็คุณโยมคุณตาสากลที่ท่านก็จากไปแล้วล่ะแต่ลูกๆหลานๆลำลึกถึงปีหนึ่งลำลึกถึงครั้งหนึ่งทำบุญอุทิศ ส่วนกุศล คงหลวงพ่อกับคณะสงฆ์ก็คงจะได้ลงไป ร่วม ในการทำบุญ ที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสาม วันที่ยี่สิบสี่วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะ วันที่ยี่สิบห้า จะมีการ รับผ้าป่าสามัคคีเพราะว่าทาง สวนแสงธรรมแต่ที่มีการทอดผ้าป่าสวนแสงธรรมเป็นครั้งแรกนะลูกหลานนะ ที่สร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น แต่ว่าที่อื่นก็มีที่ที่วัดท่านรัตนะเนี่ยก็มีการทอดผ้าป่าครั้งหนึ่งแล้วตอนกฐินเสร็จ เตรียม เพื่อสมทบ การทอดผ้าป่าเพื่อสร้างพระเจดีย์ก็มีอยู่ประปาย แต่เพื่อสวนแสงธรรมเนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกนะ คิดว่าต่อไปก็คงจะ ถ้า มีปัญหาเกี่ยวกับจตุปัจจัยก็คงหลวงพ่อก็คงจะลงไป ไปเขย่า ไปเขย่าต้นมะม่วงที่สวนแสงธรรม บ่อยๆเหมือนกันนะลูกหลานนะ แล้วก็วัดวัดต่างๆผมเหมือนกันนะ ถ้ามี คงจะเดี๋ยวออกพรรษานั้นค่อยว่าว่ากัน พอเราสร้างขึ้นมาเราก็ไม่ได้สร้างเพื่อเราไม่ได้สร้างเพื่อใครนะเป็นสร้างเพื่อแนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น เพราะนั้นพระลูกพระหลานทั้งหลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ควรจะมีส่วนร่วมนั่นแหละ ถ้าว่าผู้มีกำลังก็ช่วยกันคนละมากคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อย อย่างน้อยเราไม่มีอะไรให้สาธุในจิตในใจ เพราะเหตุไรเพราะ แนว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายทั้งสายของเราพวกเราได้รับอรรถรับธรรม ถึงจะไม่ได้รับอรรถรับธรรมจากหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาก็เถอะกันลูกหลานของท่านนะลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกับ เราได้รับรับ รับอรรถรับธรรมจากลูกศิษย์พระพุทธเจ้าจากพระสงฆ์สาวกอย่างนั้นแหละ เราก็ไม่ได้รับธรรมจาก คำพูดจากพระพุทธเจ้า แต่ว่า พระพุทธเจ้าที่ท่านประทานที่ท่านแนะแนวแนะนำให้กับพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็ได้รับแล้วกัน นำธรรมคำสอนออกมาประกาศออกมาเผยแผ่แนะนำพวกเรา ที่ยังไงก็พวกเราก็ยังน้อมรำลึกถึงพระสงฆ์ ที่ได้นำพระธรรมคำสอนออกมาประกาศเผยแผ่แต่ก็พร้อมย้อนไปจนถึงพระพุทธเจ้า ที่เป็นต้นศาสนาต้นศาสนาที่ได้ประกาศพระธรรมได้คิดค้นพระธรรมขึ้นมาได้บอกกับพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็ได้นำธรรมคำสอนนั้นออกมาขยายผลให้กับพวกเรา พวกเราก็ได้ รู้อรรถรู้ธรรมสรุปแล้วก็คือลืมตาอ้าปากได้ ถ้าว่าเราไม่มีศีลมีธรรมเราก็เป็นหมูเป็นกวาง <laughs> เป็นสัตว์สาราสิงอยู่ในป่าดงพงไพ่ ไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่ว ไม่รู้จัก สิ่งควรไม่ควร ถ้าเราได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะมองเห็นได้ว่า อันนั้นควรคิด อันนั้นควรทำอันนั้นควรพูด คิดควรคิดยังไงทำควรทำยังไงพูดควรพูดยังไง เพราะหลักของพุทธศาสนาในท่านสอนไว้หมดนะลูกหลานนะ กีที่แรกมันต้นตอเรื่องทั้งหลายทั้งปวง ก่อนที่จะทำออกไปก่อนที่จะพูดออกไปมันออกจากความคิดซะก่อน มันออกจากความคิดเมื่อคิดดีแล้ว การทำออกไปก็ดีการพูดออกไปมันก็ต้องดีเพราะอะไรเพราะคิดดี เพราะนั้นท่านจึงได้ให้นั่งภาวนา ทำจิตใจให้สงบจิตใจให้เป็นหนึ่ง ให้ดูต้นให้ดูต้นตอต้นเง่าของกิเลสต้นเง่าของความคิด ต้นเง่าของเรื่องทั้งหลายทั้งทั้งหลายทั้งทั้งปวงคือออกมาจากใจทั้งหมด เพราะนั้นท่านจึงให้มีสมาธิให้ดูจิตใจนี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่เราจะไปมองข้ามจะไปมองไกลๆจะไปมองออกไปข้างนอกจนเกินไปให้มองมาหา เง่าหาโคลน ต้นตอของความดีความชั่วทั้งหลายทั้งปวงนะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มองนะ มีแต่พวกว่าพวกเรานะประกาศไป ประชาธิปไตยเป็นของปวงชน ปวงชนเป็นของ เป็นใหญ่ในแผ่นดิน แล้วปวงชนมันเกิดมาจากไหน ปวงชนมันเกิดมาเองใช่ไหมโดยที่ไม่มีต้นเง่าใช่ไหมไม่มีพ่อมีแม่ใช่ไหม ไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองใช่ไหม มันเกิดมาจากต้นเง่ามันเกิดมาจากที่ไหน ปวงชนประชาชน มันต้องมีที่ไปที่มาทั้งหมดเพราะนั้น ก่อนที่มาจากไหนเราก็ต้องมองหาต้นเง่าต้นโคลน มันจึงจะถูกนะลูกหลานนะ แต่ที่ยังไงก็ตามความพร้อมเพรียงสามัคคีนั่นแหละ เป็นเลิศประเสริฐที่สุด เราจะไปแตกแยกสามัคคีให้รักเมตตากัน หลวงตามหาบัวในท่านเคยพูดนะ ท่านเคยพูดให้ความ รักสามัคคีเนี่ย ให้ถือมดแดงหลังมดแดงเป็นตัวอย่างท่านว่า เห็นไหมมดแดง มันพร้อมที่จะเสียสละเพื่อรังของมันทุกตัวเลยเห็นไหม เวลาเราเอาไม้ไปจี่แล้วเอานิ้วมือไปจี่ กระทบหลังของมัน มันกลูกันออกมา คล้ายๆกับ พร้อมที่จะ สู้เพื่อลวงหลังของมันทั้งนั้น จะเป็นช้างเป็นเสือเป็น เสือสิงห์กระทิงล่านเป็นอะไรก็เถอะจะไปเบียดเบียนมันมันเสียสละเลย โดดไปเกาะอะไรกัดเลย ถึงกัดแล้วมันก็เสียสละชีวิตของมันด้วย ถึงช้างตอนนั้นจะพาไปที่ไหนมันก็อยู่กับหลังช้างตอนนั้นกัดอยู่นั้น อยู่กับเสือก็กัดเสืออยู่นั้นนะ เสือจะพาไปที่ไหน มันเสียสละ มันเสียสละเพื่อรังของมัน เพราะนั้นใครๆก็กลัวหมด <laughs> ขณะเป็นตัวเล็กๆนะไปแตะมันเหมือนว่า คนก็ต้องหลบหนีออกจากมันเหมือนกันต้องใช้เทคนิคถ้าจะเอาชนะมันนะ อันนี้ต่อแตนก็เหมือนกันรังต่อรังแตนมันรักษาลวงรังของมันก็เหมือนกัน แต่ว่าต่อแตนนี่ก็แปลกนะ แต่ขณะที่มันมีลวงรังอยู่เนี่ยมันสู้อย่างสุดๆนะ สู้อย่างสุดๆแต่พอลวงรังก็มันแตกนะ เขาเอาลวงเรามันไปลวงรังมันแตก แต่แม่มันก็ยังอยู่อยู่ เต็มไปอยู่แม่ของมันนะ แม่แตนนะ แต่หมดกำลังใจ บินไปอยู่งั้นแหละไม่ต่อยไม่ไม่ดุไม่ดุร้ายเหมือนสมัยเมื่อเมื่อรังยังอยู่นะ เมื่อรังยังอยู่โอ้โหปกป้องอย่างสุดๆใครไปใต้ไม่ได้เลยสู้อย่างสุดๆเลยปกป้องรังของมันลวงรังของมัน แต่ว่าเมื่อ เขาทำลายเขาเอารังมันไปออกไปแล้วเนี่ย ยังเสียแม่มันแตกฮือฮาฮือฮานะ มันไม่ต่อยคนนะมันก็แปลกเหมือนกันนะมันหมดกำลังใจ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าหากว่าพวกเราทุกๆคนนะ ให้เหมือนกับ มดแดงรักษารวงรัง รักษาประเทศชาติบ้านเมืองสิ่งไหนที่ก็ตาม อย่านำสิ่งที่มันคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีเข้ามาในประเทศพวกเราต้องปกป้องประเทศชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ พวกเรามีความพร้อมเพรียงสามัคคีกันแล้วนะอยู่ณสถานที่ใดชุมชนกลุ่มใด มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ถ้าหากว่าแตกแยกสามัคคีกันชิงดีชิงเด่นกัน เอารัดเอาเปรียบกันแขวะออกมา สิ่งที่มันไม่ดีน้อยๆก็แขวะออกมาเปิดออกมา เพื่อจะให้ คนทั้งหลายเห็น ต่างคนก็ต่างแขวะมันทุกคนมันมีความชั่วด้วยกันทั้งหมดนะนะ มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นล่ะ หมดกิเลสราคะโทสะโมหะ แต่ขนาดนั้นก็จะ ก็ยังในอดีตของท่านก็ยังมีอยู่ความชั่วที่ท่านเคยทำมา แต่ว่าตั้งแต่บัดนี้เลย แต่ที่เราเกิดมาใหม่เป็นสุขุมาลาชาติ ที่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่จิตใจหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส พัวขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นแปลว่า ความดีความความชั่วไม่มีในพระอรหันต์เลยมีแต่ความบริสุทธิ์ มีจิตใจจิตใจเป็น ผุดบริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่ทาง แต่ทางหลังคงมาไม่ต้องว่าตรงคนยังมีกิเลสอยู่ มันต้องมี ความดีความชั่วต้องติดติดตัวอยู่ตลอด อันนี้แหละมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นแหละที่บริสุทธิ์การนอกจากนั้นมาเนี่ยเราอย่าไปหาคิด ว่า ชุมชนกลุ่มไหน บุคคลใด มันก็ต้องมีอย่างนั้นนะ ถ้ามีแต่ตัวเองจะเปิดออกมาหรือพูดออกมาหรือไม่พูดเท่านั้นเองเพราะกิเลสมันไม่มีไม่ ความว่าขาวสะอาดมันไม่มีหรอก มันต้องมีคิดดี คิดดีนั่นคือสิ่งที่มันดี แต่มันสวับมันคิดชั่วนะเสียแต่ คิดชั่วมันมีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะคิดดีตลอด คิดชั่วนั้นเป็นตัวดำเป็นตัวกิเลส เป็นความชั่วนะเสีย มันไม่ใช่จะคิดดีตลอด คิดจะจะฆ่าเขาคิดจะขโมยเขาคิดจะ อะไรเรามีอะไรมากมาย ในความคิด นี่แหละมโนกรรมในหลักของพุทธศาสนามโนกรรมคือความคิด กายกรรมคือการกระทำวจีกรรมคือคำพูด มันออกไปทั้งสามทวาร การกระทำของมวลมนุษยชาติ เพราะนั้นพวกเราอยู่ด้วยการกันรู้อยู่แล้วว่ามัน สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงมันมีอยู่แต่ถึงยังไงก็ ถึงจะมีไฟก็ให้ไฟอยู่ใน อยู่ในกลักอยู่ในกลัก อย่าไปขีดไฟออกมาเผา ถึงจะมีมีดก็จริงอยู่แต่มีฝัก ใส่ฝักเอาไว้ ในใช้เมื่อข่าวจำเป็นสำคัญเป็นประโยชน์จริงยังค่อยใช้ ไม่ใช่ว่าอวดหน้าอวดหลัง นั่นก็ไม่ได้อันตราย ไฟก็เหมือนกัน ถ้าเผาขึ้นมาอันตรายเพราะนั้นต้องเก็บ อันนี้ก็เหมือนกันกิเลสภายในใจของเราถึงใครถึงจะมีอยู่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนเก็บ อย่าไปจุนจ้านวุ่นวาย อยู่ด้วยกันให้มีเมตตา ให้เพียกเหลี่ยม เอาเพียกเหลี่ยมคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามมาใช้มาเข้ามาใน มาใช้ในหมู่ในคณะ อยู่ด้วยกันด้วยความ รักเมตตากัน คิดดีทำดีพูดดี ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีแล้ว อยู่ณสถานที่ใด มากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าตรงกันข้ามนะลูกหลานเลย มีแต่หาเรื่องหาราวแควออกมา ทำร้ายทำลายกัน ผลผลที่ถูกกันนั่นนะ หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ในชุมชนในสังคมของพวกเราเพราะนั้นให้พวกเรา อยู่ด้วยกันในพื้นแผ่นดินไทย รักเมตตากันมีการสงเคราะห์อนุเคราะห์กันนะดีที่สุดนะ ถ้าว่า อยู่ตรงข้ามกันแล้วนะ <laughs> มีแต่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวร <laughs> เห็นกันแล้วก็ มีแต่ ใช้กิเลส ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงใส่กัน พวกเราอยู่ด้วยกันจะหาความสงบสุขไม่ได้ละมีแต่ความเดือดร้อน อย่างประเทศชาติชาติไทยของเราทุกวันนี้เหมือนกันนะลูกหลานนะหลวงพ่อวิตกกังวลเหมือนกันนะเพราะหลวงพ่ออยู่ในตะกร้าเดียวกัน ขบวนเดียวกันเครื่องบินลำเดียวกันเรือลำเดียวกัน ถ้ามันไม่นิ่ง การพัฒนาประเทศชาติมันก็หวั่นไหวไกวแกว่ง อะไรก็ตกหล่นตกตกหล่นหล่นทุบทุบตับตับไปหมดนะ ถ้าว่ามีความพร้อมเพรียงสามัคคีกันรักเมตตากัน ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยเป็นผู้น้อย ผู้ใหญ่ก็ให้รู้จักว่าตัวเองผิดถูกยังไง ผู้น้อยก็การให้ความ เคารพ ไม่ใช่ว่าหลวมปากใครหลวมปากมันก็จะพูด เต็มปากเต็มคำของตนเอง มันพูดจริงอยู่ เป็นคำพูดมันถูกก็จริงอยู่ มันเรื่องมันมันจริง เป็นความสัตย์ความจริงจริงอยู่แต่พูดเข้าไปแล้วมันผิด ทำให้เดือดร้อนวุ่นวาย สิ่งไหนที่ มันเป็นความจริงก็จริงแต่ว่ามันพูดออกไปแล้วเสียหายนะเราต้องคิดอีกเหมือนกันนะ ต้องคิดถ้าคิดพูดออกไปเสียหายเสียหายแล้วก็ไม่ควรจะพูดนะ ควรจะสำรวมระวังไว้ก่อน แต่พูดก็มีจังหวะพูดควรจะพูดให้ใครฟัง ควรจะพูดเพื่อปรับปรุงแก้ไข เพื่อจะพูดเพื่อหาทางออกเพื่อจะพูดเพื่อสร้างสรรค์ เพื่อจะพูดออกไปเพื่อเป็นความสร้างสรรค์ ด้วยกันการอยู่ด้วยกัน แต่ไม่พูดเลยก็ไม่ได้เพราะมันผิดนะ แต่มันผิดแต่มันพูด มันผิดกัน ก็จริงอยู่มันผิดแต่ประจานหน้าประจานหลัง ทนคนเรามันก็ต้องมี ควรจะรักษา กันน้ำใจกันซึ่งกันและกันนะดีที่สุดนะลูกหลานนะ ถ้าไม่มีการรักษาน้ำใจกันนะ อยู่ด้วยกันก็อย่างว่านะ เบื้องต่อหน้ากันก็ดีพอรับหลังขึ้นมาไม่รู้ว่า ไม้ไหนตัวไม้ไหนมันไม่ดีทั้งนั้นแหละลูกหลานนะ หน้าไหว้หลังหลอกโบราณเขาพูดไว้อย่างนั้น หลวงพ่อพูดให้ให้หลายรสหลายชาติให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษานะตอนนี้ไปรับพรนะเสร็จเลยนะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวาสิโต สัพพเวรมติ กันโต เนบุโต จตุวังภาวาสัพ พิติโย วิวาชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี กายยุโก ภาวะอภิวันทนาสิลิสานิจ จังวุธาปาจายโน จตารโอธรร มาวัฏานติอายุวัน โน สุขัง ปาลารัตนตยานุภาเวนะ
รัตนัตยเตยสา
โด คาโลคาพยาเวลาโสกาสตุชุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิ วินาศตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาพังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิ ริอายุเจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา สาตวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเดวตา มาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สามบาสัง นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลัง ราคันตุสาปเดวตา สามบาสังขานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา